ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมูเจ้าขาย้ำชัดว่าซีเรียสมากกับเรื่องงานมูเจ้านะฮะหลังจากเพิ่นไปทำการแสดงที่อุบลราชธานีนะมูเจ้าขาตะวันแดงอุบล หลังจากผู้บริหารก็ได้ออกมาโพสต์นะมูเจ้าขานะหลายคน เอฟ ซี ก็ต่างสงสัยเนาะว่าเกิดขึ้นนะฮะผู้ใดนอเป็นผู้ไปเมาผู้ใดนอเนาะมูเจ้าขาต่างคนก็เดาไปต่างๆด้านหน้านะมูเจ้านะล่าสุดเพิ่นก็ออกมาโพสต์นะมูเจ้าขาขอโทษแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะสารศิลปินนะฮะอย่างน้องช็อปเปอร์มูเจ้าขา ขอโทษกะทุกคนน้อมให้อภัยทุกคนมีผิดพลาดและเหตุผลของน้องมูเจ้าขาก็น่ารับฟังนะนะจังใดก็สิไปเว้าเรื่องของที่ผู้ใหญ่บ้านโพสต์ก่อนก็แล้วกันมูเจ้าขาเนาะเพิ่นว่าถ้าเรื่องงานคนอย่างฉันบอสบิ๊กไม่เคยมองเป็นเรื่องตลก คือใช้คำว่าซีเรียสมากด้วยซ้ำ ฉันซีเรียสเรื่องงานมากและย้ำว่าฉันซีเรียสเรื่องคุณภาพมากอยู่บนเวทีเราถือไมค์เองแท้ๆเราอยากให้เราเด่นเราดัง หรือเป็นแบบไหนเราก็ทำสิแต่ถ้าเราอยากให้มันพังมันก็พังได้เลยเช่นกัน เหล้าเบียร์เหมือนกันนะหน้าเวทีกินพอประมาณเด้อลูกเอ้ยบ่มีไผบังคับให้เฮากินให้ตายหรอก ตั้งแต่วันนั้นขออภัยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบอสบิ๊กขอสั่งห้ามศิลปินโตเกียวมิวสิกดื่มหน้าเวทีเด็ดขาดย้ำว่าเพราะ ย้ำว่าห้ามเพราะข้อเสียที่ตามมาคือผลงานมันพังหมุนอุ้ยปุ้ยยามแสดงเอาเป็นว่า เอฟ ซี รับทราบพร้อมเพียงกันว่าบอสบิ๊กสั่งห้ามเด็กน้อยในวงดื่มหน้าเวที มีผลทันทีวันนี้ขอบคุณปร เพื่อความยั่งยืนและคุณภาพของงานแสดงครับเปิดวงต้องปังแปดตุลาคมนี้มูเจ้าขานี่ล่ะเป็นไปตามนี่โอ้โห นะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็โอ้โหออกเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายนอนล่าสุดมูเจ้าขาน้องช็อปเปอร์โตเกียวมิวสิกน้องก็ได้ออกมานะฮะโพสต์นะฮะเออขอโทษแฟนคลับขอโทษเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะว่าจังซี่มูเจ้าขาก่อนอื่นโพสต์นี้อยากขอโทษบอสบิ๊กสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานคอนเสิร์ตที่ตะวันแดงอุบลราชธานี และขอโทษแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนที่รู้สึกไม่โอเคกับเหตุการณ์ช็อปเปอร์ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ยอมยอมรับว่าเสียใจมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ด้วยเจตนารมณ์คืออยาก enjoy หน้าเวทีให้สุดเนาะมูเจ้าค่ะน้องอยากสิ entertain อยาก enjoy หน้าเวทีให้สุดนะมูเจ้าค่ะเจตนารมณ์ของน้องเนาะจนลืมนึกถึงผลเสียที่ตามมาครับช็อปเปอร์น้อมรับคำติและจะนำไปปรับปรุงครับจะไม่ให้เกิดขึ้น อีกครับ ขอบคุณทุกกำลังใจและขอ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 โทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนะฮะนี่เป็นไปมาตามนี้มูเจ้าขาหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นของโพสต์น้องน้องช็อปเปอร์อาจอาจจะเว้าติดๆขัดๆแน่นะมื้อนี้สมหญิงนะบ่ค่อยสำบายปานใดแต่ก็อยากสิมาอัปเดตมูเจ้าขาอยากสิมาให้กำลังใจน้องและกำลังใจทุกๆทุกคนค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะนางน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิกก็มาบอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่ชายนะครับนะคะยายแบมแบมก็มาเช่นกันดีๆค่ะกำลังใจเหมือนเดิมเนาะ นะอีกคนนึงบอกว่าประสบการณ์นะพี่เจนนี่หรือตัวอย่างศิลปินที่เขาดังๆอย่างพี่นะคะผลไม้เนาะบอกออกซื้อเพิ่นกันแล้วกันเนาะเขาไม่ดื่มเลยหนูดีแล้วเรายังไปได้ไกลน้องช็อปเปอร์เสียงดีมีพลังแต่ให้ปรับเรื่องการพูด entertain ให้เป็นธรรมชาติมากกว่านี้จะเสริมบุคลิกเล่าได้ดีกว่านี้อีกค่ะนะคะแล้วก็มาบอร์ดเฟรมนะครับเวชกรศรีหาบุญทองกำลังใจเด้อวสันวานะครับพี่แตงก็มาเช่นกันนะฮะดีแล้วครับ support เสมอนะหนูเป็นคนตั้งใจใส่ใจเต็มที่กับทุกงานที่ทำพี่แตงสัมผัสได้ผิดพลาดน้อมรับแก้ไขปรับปรุงนี่คือที่สุดแล้วครับเออจริงค่ะน้องช็อปเปอร์นี่ตั้งใจสุดๆนะคะแล้วก็แม่ฮักนะคุณมามแมวธิดาน้องบุญเจ้าขาคุณเป็นกำลังใจให้นะครับลูกนะคะนะหลายผู้หลายคนก็ให้ แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเช่นกันนะคะทุกคนก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องช็อปเปอร์น้ำกันเนื้อบุเจ้าขานะคะเพราะว่าผลงานที่น้องเฮ็ดออกมากะอ่าประจักษ์สู่สายตาว่าน้องตั้งใจและเฮ็ดดีที่สุดแล้วนะฮะผิดพลาดประการใดกับปรับปรุงแก้ไขนะคะเพราะความปังและความเป๊ะความจะเลิศไปทั้งหนาคือบอดบีกวามุเจ้าขาที่ออกมาเล่ามาพูดนี่ก็เป็นกำลังใจอีกกระบอกเสียงหนึ่งกระบอกเสียงหน่อยๆนะคะอ่าคิดว่าออกมาเว้าออกมาซ้ำเติมเด้อนะฮะให้คิดคิดมุมมองนะคะเออไปทางที่แบบให้กำลังใจมูเจ้าขานำเสนอไปเนาะนะคะฝากในเด้อผู้ใดเขามาชมคลิปชมหยังมูเจ้าขาเห็นน้องช็อปเปอร์ก็อย่าลืมเอ็นดูน้องแน่เด้อมูเจ้าขาน้องช็อปเปอร์โตเกียวมิวสิก
Maruma Gaga Hula Romance.